นะ
อ่ารอรอ
ซอม
รอมันมา
ตอนนี้ซอมบี้ลงดันอยู่
เอ่อ
อืมโรงแรมจะเสร็จแล้ว
ยังไงยังไงมันก็ถ้ามันไม่สิงอ่ะ
คุณยายคือเบื่อมากเลยอ่ะซีทีเจอแต่คนเล่น
อุ้ยมันพี่ไม่ได้เอา root มาอยู่แล้ว ถ้ายูมินำหน้ามา ถ้า skill โดนปุ๊บ root ยูมิก่อนเอายู
ซินด้า
มันอันนี้ไงยายยายซัมเมอร์
มิเลยเพราะมันจะสิงไม่ได้
ได้พี่
แกจำเหมือนเซตเซตที่แล้วตอนแรกๆที่มาได้ปะที่
แต่ถ้า มันอ้อมไปเอาเราแล้วเปล่าวะ
ทั้งห้องคือสแปมแต่บาท
กบสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
เออก็จริง
อืมมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ใช่
มันฉันเลยรู้สึกว่ามันฉันเลยยังไม่อยากรีบลง
แบลปะ
มันต้องรออัพแพด
อืมคือตอนเนี้ยมันมันเล่นกัน
นิดนึงนิดนึง
แล้ว
อยู่สองคอมคือซินด้าแคสซิโอเปียกับซินด้าแวนการ์ดคือมันกลายเป็นว่า
เราแบลอยู่แล้วปะ
ใช่
มันแบบ
แล้วก็เป็น
อะไรก็ไม่รู้หีระเบิด
ซินด้าพีเซิร์ฟ
อืมสามอันอะคือทุกคน
อ่ารับรู้
อืม
เอ่อซินด้า
มันจะมาปะ หรือมันจะอ้อมไปข้างล่างวะ
ไม่รู้
เป็นตัวสองบาทที่แบบ อืมถ้าได้สเกลได้สเกลใช้ skill เรื่อยๆคือหีระเบิด แบบงู
กี่ระเบิด
มาแล้ว
มาจริง
เอาเซรีก่อน
หนึ่งสองสาม
แล้วคือเป็น
กบทำอะไรอะ
แล้วคือแล้วคือเป็นซินด้าสองบาทที่เก่งกว่าซินด้าเซตที่แล้วอะเซตที่แล้วเป็นสี่บาทที่ไม่ค่อยเก่งอะไรมากเซตนี้คือ
กบทำอะไรอะ มันเข้าหลัง up skill หนึ่งมา
อย่าว่ากบสิคือเราผิดพลาดกันได้ค่ะพี่แจ๊คคือ
คือเล็งหน่อยค่ะน้อง เคลียร์ creep เร็วเตรียมลุยเวลสองเดี๋ยวแฟดให้
เห็นไหมกบลนแล้ว กบลนแล้ว
เขวตั้งแต่ยังไม่โดนด่านี่โดนด่าแล้วเขวเลย
มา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 
เออ
เอาสนาไม่เล่นแล้วเหรอ
หวี ทำไม่ได้นะ
แล้ว
ก็ฆ่าอีแมวเปรตนี่ต่อตี ตี
เพราะว่าฉันน่าจะมาดูสามีเล่น
แค่นี้เลย
ใช่ดูดูแปะเล่นอยู่
เนี่ย
เนี่ย
ใครเป็น เอ ดี ซี เนี่ยนีโคหรือว่าอีจินเนี่ย
จิน support
รีบเคลียร์ creep เร็วเคลียร์ creep ช้ามากเดี๋ยวเอาให้หมดเลย
เอา
เฮ้ย <laughs> บีดมาก
คือยิงทีละสี่นัดค่ะ
มีสี่นัดนะคะคืออย่าเพิ่งวีด
นี่กู กูโป๊ะมากอันเนี้ย อีควายช้างเหลา
เอา
อืม
กบเพียงหลังไปมาสไลด์แล้วใช่ไหมสไลด์แล้วก็ไปเลยค่ะ
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
ยิง
โปเกมอนฉันดูถึงแค่ เอ็กซ์ วาย แล้วฉันก็ไม่ดูรอแล้ว
stun stun กำลังไป
หลังๆคือเลอะเทอะ
เว้ยแต่ เอ็กซ์ วาย สนุกไม่ชอบ เอ็กซ์ วาย เหมือนกัน
ไปไหนล่ะคะอีแมวเปรต
ดูถึงแค่เอ็กซ์ วาย แล้ว หลังจากนั้นคือแบบอะไรซันมูนอะไรก็อะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อย
เป็นยังไงล่ะ
ซัน ซันมูนอ่า
แผนของพี่คือทำให้ขวดมิกไอ้กันก็
ดูได้
อโลล่าอะไรแบบเออไปเรื่อยอะไร
ดีมากกบแกล่อให้มัน skill สไลด์แกคือฉลาดหลักแหลม
อาจจะเป็นเพราะไม่ชอบละอาจจะเป็นเพราะไม่ชอบลายเซ็น
อีกครั้งโดนเย็ดอีกแล้วขนาดเลยยังสู้ไม่ค่อยจะไหวเลย
ใช่อโรราหนูไม่ชอบเลย
เปลี่ยนลายเส้น
จะเรียกคนไปไงอีกหรอ
เลย
มาดิอีแมวเปรตเข้ามาสิ
กบอย่าอย่านะคะ เดี๋ยวเจอลูกเสือเดี๋ยวเจอลูกเสือวิสามัญนะคะ
คือทหารพยาบาลคุณครูนี่คือกบเก็บมาเดียวอะ
อะไรอะไรอะไร
น่ากลัวเนาะ
กบเตรียมตัวกบเตรียมตัวพี่จะกลายร่าง
กบเก็บหมดอะอะไรที่เป็นข้าราชการอะ
อ่าพี่
ไปละพี่กายร่างเป็นตัวหลังอะแล้วก็ไปยืนหน้าทำไม เพื่อนมา ดีมากค่ะอากบชอบหนูอากูชอบหนก
คือ เลนเน็ตป่าเหรอ
Yes sir
ก็ว่าทำไมเดินบ่อยกูนึกว่า top lane เล่น ที เอฟ ที
ไม่อยากเล่นนะคะมันเป็นเกมที่แบบอืมแบบ you know ยาแบบมัน
ไม่เป็นไรเลย คิดอะไรเยอะแยะ
<laughs>
คือหัดใช้สมองบ้างนะในหัว
อยู่ได้
อุ้ย
ไม่มีรอยหยักแล้วนะ
เป็นแรง
คือทำไมต้องว่าซันน่าด้วย
แค่ที่กูเรียนต้องเอาไปสอนนักเรียนมันก็หนักหนาพอแล้วคือจะให้กูใช้สมองมากกว่านี้เลยกูขอร้องล่ะ
เธออย่าไม่เล่นเก่งเธอเล่น main เธอเป็น main support ไม่ได้ main tank ไม่ได้เล่น main บนซะหน่อย
ซันน่าบอกกูเหนื่อย
ถูกปะล่ะ
แค่การที่กูต้องสอนเอาเตรียมทหารสอนเรียน
กำลังไป
ยืนแค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว
แต่ละวันเนี่ยกูเหนื่อยแต่หายแล้วนะคะ
ไปมาทำไร
ไม่ต้องสอนหรอก
มาทำไร
คือซันน่าสอนเตรียมทหารด้วยเหรอ
มาทำไรคะ
ฟาดหมดอะค่ะตอนนี้
คือเลิศ ไอพวกนักเรียนเตรียมมันเสี่ยวอยู่นะ
คือ เตรียมทหารก็คือกบนะ
ลากหายพี่ลากหาย
แกจะไม่ตายหรอกคือแกเป็น
โอเค
โอ้ยอย่าอย่าอย่าว่าอย่าว่าเลยขอให้กูเป็นทหารปีหน้าที่อาจที่อาจจะเจอกบที่ใดที่หนึ่งก็ได้ในในค่าย
carry เคลียร์หวัดยังเคลียร์หวัดแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายร่างเป็นคีปไปนะคะรอก่อน
เออเออว้าย
ทหาร
กบไม่ตายหรอกลูกถ้าตายก็บ๊ายบาย
วิ
คือกู
แรงจังเชียน
คือฉัน
มึงอย่าเพิ่ง
ทีฉัน
ไม่ได้อยากเป็น
รีบเคลียร์มึงอย่า
ขำอ่ะ
ค่ะแต่ว่า
เพิ่งรีบเคลียร์คลิปรอกูก่อนแป๊บนึงกูกลายร่างก่อน กูมาแล้วค่ะ
นี่คือแบบเนียนแบบไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้
ปังเข้าไป ดักหน้าเดี๋ยวมันจะชนมันจะให้มันไป กูตายแล้วมั้ง
ระวังออกมาก่อน
มันไม่มี skill แล้วค่ะน้องเราจะต้องกลัวอะไรมันอีกคะเข้าแม่งสิเข้าแม่งสิคะ
กูก็ กูกูก็ไม่มี skill หนึ่งสองสาม
คือ ไปแล้ว มันโขบว่ามันไปดักไปดักไปดักพี่เมียนตีมานี่
อย่างหมออย่างหมอ หมอพยาบาลก็เป็นใบประกอบวิชาชีพอะไรเงี้ยของเขาก็จะมีสอบอะไรของต่างแยกกันไป
มาแล้ว
ตายซะอีเด็กเปรต เป็นยังไงล่ะ
นี่
กำลังอ้อมหลังไป
กบเดินทำไม
รอก่อน
ไม่ใช่ผมครับ
กบร้องดังมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นคือมันแบบ
น่ากลัว
ปิดอะ
มันเสี่ยวนะอย่าพูดแบบนี้อย่าทำเสียงแบบเมื่อกี้
มาไป
มันนั่งตัวตรงไม่ได้เนี่ย
อ่าพี่
<laughs> งอตัวงอแล้ว
ตึง ตึงยิงอติปังเอาให้โดน ตึงไปแล้วหนึ่งไปแล้วสอง นี่โดนอีกทีหนึ่ง
อุ้ยไม่โดน
มากบมาออกมาลูกมา
กบกบกบเธอใจเย็นนะเธอรู้เธอรู้ว่าเธอเก่งใจเย็นนะ
เฮ้ยอย่าเก่งมันมันจะเสร็จแล้ว
คอแข็งแล้วเนี่ย
<laughs>
อุ้ย
อุ๊ยอะไรแข็งคือ
โอ้ยเอาไว้ก็
คออะไรแข็งคอไหนคะ
ออกตันฮิวมาด้วย support
พูดออกมาเลยกบ
support support เป็น support แล้ว
Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่ UMGRACH มั่นใจไปเติมกันเลย
หนีทำไมล่ะแน่จริงนะ
ไป พี่เมียนติ
อีดอก
แค่นั้นแหละ อยากจะทำไงกับพี่ล่ะอยากจะเอาควยที่มันเหมือนกบแทงเข้ามาในหีเลยไหมล่ะ
อืมเป็นยังไงอ่ะ
คะ
พูดออกมาอยากจะทำยังไงสาวพยาบาลมันทำได้อย่างนี้หรอ ทำไม่ได้หรอก อยากจะคว้านรูอยากเอารีเทนเนอร์ถูเข้ามาที่หีของพี่ให้เกิดประกายไฟหรือเปล่า
เอ๊ะ
เอารีเทนเนอร์ถูเลยเหรอ
เยี่ยมมาก
อืม
พี่เอลินมาเอลินมาเอลินมา
บายบาย พี่เรื่องเป็นไร
ถูกไว้เกิดประกายไฟ
เจอกันในบาร์
ไม่ต้องเร็วขนาดไหนวะ
ไปไอ้สัตว์ ไปไอ้สัตว์
หนีหนี
มาเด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 ชามขึ้นหัวกูสิชามสิ มึงชามสิมึงมาสิชามสิเก่งนัก
แรงมากมีคนบอกว่าไอ้คนในแชทบอกว่าการเงินเอดีรวยเท่าซับหรือยังคะ เธอพูดมาเลยกบรวยยังคะ
นี่จินมาแล้วค่ะจินมาแล้ว
เลยตอนไหนบอกด้วยนะ
สไลด์มาดิสไลด์มาดิสไลด์มาดิ
เอาแล้วตามอีกแล้ว
โอ้ยโปแล้ว เออโปนะ
โถอีอ้วน
บูลลี่มากอันเนี้ย
มาดิอีหน้าเหี้ย
ผมมาแล้วครับผมมาแล้ว
เมื่อกี้ยังมั่นอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ยิบลินอยู่ตรงนั้นเพื่อนอ้อมค่ะจะอ้อมก็เร็วๆสิอ้อมมาสิ
อุ้ยอีโง่ ไม่ได้เก่ง
อุ้ย
ไปไหนคะน้อง
มอสฮาดูดเสียวมาก
คือ ดูดอะไรคะ
ยิบลินอยู่ข้างหลังค่ะ
ดูด กบ
สวย
นี้ล็อกสวยมาก
จบ พี่ทำขนาดนี้กบยังไม่อยากเอาแหวกรูพี่ให้มันเลือดสาดกระจายวองปริ้นออกมาเลยหรอให้พี่เป็นลิสีดวงแตกไปเลย
ใช่อะไรอ่ะเป็นฤาษีดวงด้วย
ได้ความล่างพี่
คือควรจะได้ตั้งนานแล้วเถอะพูดก็พูดเถอะจะไปช่วยอะไรอื่นแล้วเนี่ย
กูจะบ้า
เห็นใจคนอื่นบ้างนะกบคือไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เลยไปละ
มาแล้วครับผมมาแล้วครับ
อย่าว่าโกบแค่นี้โกบเขาก็เก่งจะแย่แล้ว
กบจะปิ้นรูแหกเม็ดกระแทกเม็ด <laughs> คืออันนี้แค้นมากส่วนตัวเวอร์ข้างบนนะ
มาแจ็คฉันลงร้านเสร็จแล้ว
ได้รอบนั้นนะเฮ้ยแต่รอบนั้นก็เต็มนี่
ไม่เต็มค่ะ
ปะเอาไม่เต็มยังมีอยู่
ไม่เต็มก็มีซันนาซันนาก็เป็นสี่
มึงไปเคลียร์หวานให้หน่อยได้ปะ ไม่เป็นไรกูเคลียร์เองกูจะแปลงร่างเป็นอีเล็กเน
คือไม่จะแพนิคเวอร์
เล่นเน็กเล่นดีมาก
จริง
ตึง
แต่ไม่เท่านิโคหรอกคือเดินทุกเลนอ่ะ
ว่ามันไม่ไหวป่าไม่เดินสักที
ทำ ทำแทนทำแทนทุกเลนอะ
ทำดีๆนะฉันจะไปช่วยเล่นอ้าว
เฮ้ยตกใจมันนึกว่าเป็นเล็ก
กลางสองตัวพี่
มึงอดทนรอกูก่อนนะ
แล้วสกินนี่คือ
อยู่ไปเลย
สกินนี่มันเหมือนแบบมันมัน
มึงเดี๋ยวกูจะแปลงร่างเป็นไอเรียมึงถอยออกไปก่อนได้ไหม
มันไม่ได้วิ่งอะ
มึงอยู่ในพุ่มไว้ก็ได้ มึงอยู่ในพุ่มนี้ไว้ก็ได้ เดี๋ยวกูจะแปลงร่างไป มันจะโป๊ป่ะโป๊แล้วไปเหอะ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 กูรอคลิปเว็บหน้ามึงออกไปเลย ถ้ามันเข้ามึงกูก็อยู่ข้างหลังนี่แหละ
ไอเดนก็ไป ไอเดนแบบไม่พุ่งก็คือผิดผิดวิสัยไอเดียมากเลยอะคือโปรดเลย
ว้าย สัตว์รู้ดีไปหมดช้างเก็ต
มีวอร์ดเหรอ
ด้วยปฏิกิริยาเมื่อกี้ตอบโต้ดีมากเลยนะ
ของมันเยอะแล้วแนะนำให้ต้านเวทไปละกู อีลินขึ้นมาข้างบน
กลางหายพี่
มา
มาเดกูแปลงร่างไปเล็กนี่นะ
มาก็มา
กูจะแปลงร่างเป็นคีปรอแป๊บหนึ่งอีลินอยู่ข้างบนโอเคเห็นละ กูมาแล้วมึงเต็มตัวลุยเปิดอันตีใส่เลยได้ยังได้ยังได้เลย อย่าทำพี่กั้งค่ะอีช้างลาก ไม่รอดค่ะ
สวย
มึงอยากจะทำยังไงกับกูล่ะกูพูดแค่นั้นแหละ
กูจะเอามีดทั้งหมดหกใบของกูกรีดรูมึง
แล้วมึงจะทำยังไงกับรูกูอีก
แค่นั้นรูมันก็เละแล้วนะนะ
กำลังไปกำลังไป
ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ
มันมีอีฟเรียนด้วยนะเยโอ๊ย
ไปมีด
ไม่รอดแล้ว กำลังไปไม่ต้องกลัวไปต่อไปต่อยิงให้โดนขอให้โดนคือโดนหน่อย
ไปที่ถูกอีก
โดนหน่อยกบ เอ้าแล้วกบไปไหนเอ้า
ที่มันเพื่อนเลยใช่ไหม
มันมากับแกเหรอ
ใช่ใช่มันไล่มาง่ายเลย
ฉันมากับมันฉันมากับแกค่ะ แกต้องจัดการอีฟลีนค่ะเมื่อกี้ไม่ใช่จะไปช่วยมัน กลายร่างเป็นหวาดกัน ฉันคือคนโทรหวาดไม่ตีฉันสิ วิ่งมามาแล้ว
มาละ
มาแล้วไอ้สัตว์
ทีเดียวทีเดียว
กบอยากจะทำไงกับพี่โอ้ย คือเล่นดีขนาดนี้อีช้าง
เอาปืนไฟฟ้า เอาไฟฟ้าช็อตช็อต
มาดิ พี่ดีมึงมาดิ
เอ้ามันยังออกได้อยู่เหรอกบตัวไอจีนออกไอเนี่ย
ออกไปเถอะเกิดขนาดนี้
รับทีแล้วนะ
อือฮึ
กลับ มึงเข้ามาสิ
ได้ได้ได้หมด
มึงเข้ามาสิ
โอเคฉันเชื่อเธอ แต่ไม่น่าเชื่อเลยอะ
เอา
เดี๋ยวช่วยมังกร
จะถามทำไม
ถามเพราะอยากดูดควยไง
เขา เขาเรียกว่าอย่างเชิงเขาเรียกว่าอย่างเชิงค่ะ
คือตอนนี้คืออินิมันมิคาเอลไม่ช่วยค่ะ
ทำไมออเดอร์เงียบจังวันนี้
เมเคิลค่ะ
พอปิด
กำลัง
พอปิดข้าวแล้วเงียบเลยงงไปหมด
พี่กั้งลืมวันนี้หรือเปล่า
วันนี้เวลา ไม่ปิดข้าวแล้วเงียบมากเลยแม่อ๋อ
ไปตีเลยไม่ต้องกลัวมันไม่มาหรอกข้างบนอาจจะโดนแทนเราไม่โดนหรอก
เอ้าอีนี่ อะไร
พี่ก้า
ส่งรูปส่งรูปดีกว่า
รอดอยู่ดี เสียดาย รอรอนั่นแล้วกัน ก็กว่าจะได้ของวีคเอน
รอฉันแปลงร่างก่อนอย่ากบฉันจะแปลงร่างเป็นคีปไปเปิดให้ แกอยู่ไกลๆไว้แกทำอะไรไม่ได้ค่อยได้หรอก ยิ้มรีมาทางนี้แน่เลย อยากแปลงเป็นคีปขึ้นข้างบนว่ะเดี๋ยวมา ไปไหนละอีช้างมึงเก่งนักไม่ใช่หรอพอเสียงปืนดังควยมึงกระเสือกเหวอปังปังปังกะละมังเลียผ้าโอ้ยตั้งไปเองมันก็นังโปยเอง
ที่การสีชอบ มันกระมังซักผ้า กระมังเลียผ้าเป็นอะไร กระมังเลียผ้าเป็นยังไง
เป็นไงล่ะไม่อยากทำยังไงล่ะกูเป๊ะขนาดนี้ไม่อยากจะทำยังไงล่ะ
เอ้ยสวัสดี
สุ่ม
ยิงอีกกบของเกิดขนาดนี้อย่าไปกลัวยิงเข้าไปที่ขมับดึงหัวแมวกระชากหนังหัวแมว
จิกหัวแมว
ดึงหัวแมว
ยิงฟาดไปที่หายตัว กระชากหัวแมวดึงหัวแมว ดึงราวนมมันออกมา
คือชอบมาก
เราแมว
ดึงราวนม
พี่อยู่ในไหนอะพี่
อุ้ย
เราแมว
ทารุณกรรมสัตว์มาก
นี่บนโอเค
สี่ศูนย์สิบค่ะนีโคสี่ศูนย์สิบค่ะ
ว่างไหมน่ะ ว่าง ว่าง เออเล่นน่ะ
ช่วยด้วยครับ
มาช่วยแล้วครับเธอ ก็เลื่อนหน่อยก็กลับสิยืนเสร็จแลนอะไรล่ะ
เอา
อ่ะ
ว้าย โยนี เว้ยเข้าไปเคลียร์คลิปแทนมึงให้มันงงตัวไหนคือตัวจริงตัวไหนคือตัวจริงเอ้ามึงตีให้กูโปะ
มาโป๊เลยเหรอ
เดินคลิปไว้อย่าให้คลิปมากูจะไปแปลงร่าง ไปโป๊ะกูมากมึงอะ
เอ้ย
เอาไม่ตีอะ ปักปัก เป็นไงล่ะมึงอยากทำยังไงกูมึงอยากจะปลิ้นรูกูหรือยังมึงอยากทำยังไง
อยากจะเอาน้ำกรดแย่ลงไปในรู
ตอนนั้นที่กูอยากจะได้คือกูอยากจะได้จากมึงคือกูอยากได้คิวจากมึง
เลิศ คือกูทำให้เลยมึงได้ฟาร์มฟรีขนาดนี้ยังจะต้องเอาอะไรอีกคะ
คือกูอยากได้คิวมาก
กูแปลงร่างอีกก่อน มันมาแน่มันมาแน่
คือกูอ่าได้
รอกูก่อนกูรอเว็บหน้าดีกว่า
อืมเอา
มาละโอ้ว้าว
เอาเยเลนี่
พี่หายพี่
มึงรีบมากใจเย็นๆพี่สาวพี่สาว
พี่กระจุนนี่หาย
เยเลนี่ไปไหนวะ
ใจเย็นครับพี่สาวแบบนี้แบบนี้ไหมแบบนี้ไม่ที่มึงชอบ
เจลิขึ้นพี่
แบบนี้แบบแบบนี้กระมังซักผ้าปัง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 กระมัง
เจลิขึ้น
อ้า
กระมังซักผ้ากระมังซักได้ค่ะกระมังซักผ้า
ที่รับตัดสู้ได้เอา
ทำไมเอ้า
ก็ไม่พูดไงก็ไม่ต้องเข้าดิสเลย ไม่ฉันปิดไม้ฉันเข้าไปเล่นเฉย
เอา
เอ้าเธอ
อะไร เธอกลัวฉันโดนหยาบคายเหรอ
คือเธออาจจะไม่รู้ว่าฉันนี่แหละตัวหยาบคาย
จะไปด่าทำไม
หน่อยอ่ะกาการมันแรงอ่ะ ขอสัญญาดีกว่า
อะไร ก็ไม่พูดเลยไงฉันก็เข้าไปเฉย
ถามเขาดีว่าอยากทำยังไงกับหนูอยากฉีกลูก
ๆไม่ได้หรอแจ๊ค
อุ้ยแต่แล้ว
มาบาลอนเร็ว
ถามเขาอยากจะทำไงกับฉัน
ฉีก
ฉีกครู
เขาจะฉีกรูแล้วก็เอาเกลือทาแล้วก็
ก็บาลอนเถอะ
เอา
เอาปูน
เอา
เกลือกับพริก
ขาว
น้ำราด
ไทยอ่ะ
หยอดแล้วก็เอาปูนเขียวหยอด
เกลือพริกป่น
เกลือพริกป่นพริกไทยลงราดลงไปในรู
คือเพื่อนๆไปไหนคะ
แล้วก็ผงแล้วก็ผงหม่าล่า
เดี๋ยวดูให้ค่ะไปเลยค่ะ
สุดๆแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดๆแล้วก็ราดลงไป
อันนั้นเขานั่นเขาเรียกเรียกว่ายังมีอยากมีเพศสัมพันธ์อยู่ด้วย
โหลด
มันเรียกว่าลูกอะไรคะที่เขาใส่ในหม่าล่าที่มันแบบกินแล้วมันมันจะแตกในปากอ่ะ
แล้วเขาก็จะกินรู
อ๋อลูกเป็ดจังก็
ไม่ใช่
คือเคยไปกินแล้วกัดแล้วมันแตกในปากคือแบบ
ลูกเม็ดเม็ดใช่ไหมไอเม็ดเม็ดใช่ไหมเออเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็น
ทำให้ชา
เออนั่นแหละ
ดำ
พี่ไม่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขนมปะแป้งพี่
ทำให้ชาลิ้นนั่นแหละ
ๆใช่แล้วมันแล้วมันชามากแบบกัดมันเขียวๆ
มึงทำอะไรอีสัตว์สังเย็ด
แสบเลยอ่ะ
มึงอยากยังไงมึงอยากทำไงกับกูมึงอยากจะทำไงมึงทำแบบนี้มึงอยากจะทำไงกับมันมึงอยากจะทำไงมึงพูดกับกูมา
จะอม อยากจะอมให้จะอมให้มึง
ตบร้าน ตบร้านมากเมื่อกี้เห็นนะ
อะไร จะอมให้มึง อมให้แจ็ค
พี่แจ็คไอ้ก้านของน้ำใจกบหนึ่งที
มันบอกว่าอย่าทำผิดกับกู
ถอด
โอ้ยคือเขาไปเลยเขาจะอมเหรอ
อุ้ย
คือ
มันจะ ตลกอ่ะกูอยากจะตะโกนแล้วแต่กูทำไม่ได้แจ็ค มึงก็รู้นิสัยกูอยู่
จริง support ไม่เดินเลยใช่ support ไม่เดิน นี่คือเป็น carry ที่ห้าหนึ่งสิบสองไปแล้ว
อะไรนี่คือนี่คือสอบแล้วนะ
<laughs> ตอนเป็นอาราแกนแล้วนะ
ฉันสอบแล้วนะถ้าเธอจะเอาแบบแรงๆมาฉันจะจัดให้เธอเอง ฉันมีคำอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เธอ ไม่คาดคิดมาก่อน ฉันจะยิ่งฉันจะมากกว่าเรียรูอีกจะบอกให้ อะไรอ่ะ น้องพี่
แล้ว
ไม่ตายค่ะมีแต่พ่อมึงแหละที่มันจะตายอ่ะ
น้องพี่
เออ
เอาอีกแจ็ค
อะไรอ่ะ นึกว่าจะแน่ อีควาย
นึกว่าจะแน่อย่าแพ้ปอสี่
น้องพี่ โอ๊ยน้องพี่
เอ้า
พี่ไม่ได้ยินนี่พี่
มาดิ
อุ้ย
เอเวอร์ลืนอะเอเวอร์ลืน
มันลื่นเหรอ อยู่บนลื่น
มันอันตีไปแล้วมึงอีเบลีมึงไม่ต้องกลัว
เป็นเลย
นึกว่าจะแน่ แล้วบอกจะทุบทุบ ทุบหนังหน้าพ่อมึง กูรอกูกลายเป็นหวาดอยู่
โกมากสเตลวอร์ดอะ
จะกลับตั้งแต่เข้าบ้านกลับบ้าน
โอ้โหหวานหวานที่ <laughs> หวานที่ได้รับบัฟมังกร
วอร์ดเขียวคือโกมาก
ไม่มีใครเห็นหรอก เดี๋ยวยิบเรียนก็มาเคลียร์
เฮ้ย
อีเซรีออกเกมไปแล้วหรอ
แม้เธอยังทำเธอยังทำได้เลย ทำได้เออที่เขาที่เขาอ่ะถ้าเขาเข้าไปเขาไม่หยาบล่ะ
มันจะมาแล้ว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 มึงถอยออกก่อนมึงถอยออกไป
เขาเขาก็แบบ อย่างนี้ได้ไหม เออได้ไหมล่ะอ่ะถ้าเขาเข้าไปทำล่ะ
แต่ แต่มันเห็นนะคะน่ะ
ไม่เห็นค่ะมันโง่
อ่ะ
มาเออแล้วเขาเข้าแบบอ๋อระวังเธออ๋อเธออย่างนี้เหรอได้ไหมได้ไหมเขาได้ได้ไหมพูดออกมาอีก ดีมาก เธอเธอจะอยากยังเธอจะยังไงกับฉัน ไม่เธอจะยังไงกับฉันเธอพูดก่อน เธอจะยังไงกับฉัน
เล่นไม่เป็น
อย่างนั้นแหละคืออะไรมันไม่ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงไม่ได้ มันไม่
ไม่เสร็จ
จบ
อีเวลีนอะโดนบาดซื้อค่ะซื้อแบบ หลอกซื้อเวอร์
โง่ อ๋อไม่
คือแค่คือ support คือตีนี้อยู่ carry จะกลับบ้านหน้าด้านอีกเหรอ คือกบนี่คือ ได้ใครทุกคนนะคะ
เก้าสิบ
ไก่ล่างเป็นหวัด อยู่ข้างหลังไว้อยู่ข้างหลังไว้ เอออยู่ไปเถอะ
ไปด้านบน
อยู่ข้างหลังไปนั่นแหละ กลับเถอะไม่มีใครมาแล้ว
กันค่ะ
หวาดรีคอได้
<laughs> หวาดแบบรีคอร์ได้
แล้วมาก
แล้วมันจะกลัวคิดว่าหวาดได้เป็นกูนะคอยดูนะ
จะพุ่งจะพุ่งมาใส่
เอ้าคือเดินช้าอ๋อลืมไก่ล่างค่ะ เป็นหวาดเดินช้าค่ะ คือเราจะไม่จบหรอเราจะรอใครเกิดหรือเปล่า
เออมันจะงงอ่ะ
คือตอนนี้ซาน่ารอค่ะไม่ใช่อะไร
คือหนูกับคุณยายกำลังรออยู่
ตอนนี้พี่รอนั่นอยู่นะพี่รอใช้บังไคของพี่อยู่
ใช้ไปเถอะใช้ก็ไม่แรงหรอก
จริง
เอาอีสัตว์
เอา คือช็อต feel มากคือ
มึงเป็นน้องกูอยู่ไหมเนี่ย เออไป
ไปกบดันไป เป็นครัวอะไรอีเนี่ยมาเดินเล่นอะไรหน้ากูเหมือนแม่มึงเหรอ เป็นไงล่ะ
มาเดินดึกๆคงเดียวไม่กลัวผีหรอ
ดันไปเลยไม่ต้องกลัวมันมันไม่มี คิว เอส เอส แล้ว
จริง
ถ้าอิฟลินขึ้นหัวบอก
ถ้าเล่นมาฟาหาเหรอคะ
คนนอก ถ้าอีฟลินชามขึ้นหัวบอกอะ
คนนอก
มีอะไรต้องกลัวอีกจะต้องกลัวอีฟลินอีกไหม
แจ็คแจ็ค
อะไรใหญ่เรียกกูทำไมกูไม่ใช่ป่านะ
มาทงกันไหม
อะไรมาทงกะเมอะไรอ่ะคือสาหร่ายวากาเมหรือเปล่าอันนี้
เอาไว้ช่วยกูกระเถอะ เอาดิเร็วๆ สวยนี่ไงการเปิดติของกูมันทำได้มีประโยชน์จริงๆบาจีนา
เอเอ นึกว่าจะแน่กากัด ว่าจะแบกทีมได้
อืม
ทำตัว เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลย แหมนึกว่าจะแน่ นึกว่าจะแน่ นึกว่าจะแน่อะไร อะไร นึกว่าจะแน่
ที่แรกบอกกูจะจะทุบทุบเอาเหมือนมันอม
ก็สัก
อมอ้วนอ่ะ เสร็จแล้วจบยัง
นึกว่าจะแน่
บาทีเนส